รู้ไหมครับว่ายุคนี้เนี่ยต้องทำคอนเทนต์ยังไงให้ได้ลูกค้า แล้วคอนเทนต์แบบไหนที่จะเปลี่ยนลูกค้าให้พร้อมซื้อ แล้วรู้ไหมครับว่าเว็บไซต์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยสามารถหาลูกค้าให้คุณได้ทุกวันโดยไม่ต้องยิงโฆษณา ยอดไลค์มันกินไม่ได้
ใช่
มีไลค์ไปทำไมไม่ได้ตังค์
ใช่ มันถูกส่วนหนึ่งแต่มันไม่ถูกทั้งหมด 50%
จริงๆ สามารถเปลี่ยนยอดไลค์เป็นยอดขายได้
ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นนัก present ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นนักขายที่นำเสนอที่จะเก่งเพียงแต่ว่าไอ้เครื่องมือออนไลน์มันดีอย่างหนึ่งคุณทำปุ๊บแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้ได้เรื่อยๆอะไรก็ตามที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตมันอยู่ตลอดไป
โอเค
อยู่ที่ว่าจะทำยังไงเขาเจอแค่นั้นเอง
เวลาที่เราทำงานเขียนยุคดิจิตอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เขียนสนุกเฉยๆ มันมีเรื่องของการใช้วิเคราะห์ keyword
อัลกอริทึมของทั้ง Google และ Facebook มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ
คุณจะหาเฟอร์นิเจอร์ คุณจะหาบริการคนไปหาใน Google กันหมด
จริงๆมันได้หมด
เดือนหนึ่งนี่คน search ใน Google เป็นพันๆล้าน ซึ่งคนไทยจริงๆ ยังเข้ามาเล่นเรื่องของ Google ค่อนข้างน้อย
ที่สำคัญคือมันไม่ได้ยากเกินความสามารถคุณไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องไอทีมาก่อนคุณก็ทำได้
ถ้าเราเขียนเป็นเขียนแนวอะไรก็ได้
ครับ
งั้นแปลว่าอันนี้เนี่ยงานเขียนคือจุดตั้งต้นของการทำคอนเทนต์
เป็นเบส
บนสื่อแทบจะทุกชนิดเลยอยากเริ่มต้นเขียนวันนี้จะได้เริ่มจะได้วิธีเริ่มทำยังไงให้ได้เขียน
ใช่ใช่
keyword ที่ถูกต้อง
ใช่
ทำไงให้เขียนแค่ไม่ใช่เขียนสนุกอย่างเดียวแต่รู้ได้ว่าเขียนแล้วจะได้ผลลัพธ์
ใช่ใช่ เขียนโดยที่เล่นกับกลไกบางอย่างของแพลตฟอร์มบนโลกอินเทอร์เน็ต
และสำหรับเนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับผมจัดไว้ในงาน Preview Course ของ Write Man ตัวนี้นะครับจะมีพูดถึงวิธีการทำคอนเทนต์ต่างๆ ทั้งการหาลูกค้า และการทำให้ลูกค้าพร้อมซื้อ งาน Preview Course อันนี้ผมจัดเป็นงาน Webinar นะครับหรือสัมมนาออนไลน์ ซึ่งคุณสามารถกดดูวันเวลาได้เลย ที่นั่งมีจำกัดนะครับ รีบกดสำรองที่นั่งได้เลย แล้วเจอกันวันงานครับ